สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาวิ่งออกกำลังกายเหมือนเดิม ถ่ายวิดีโอ เผื่อว่ามีใครคิดถึงเรา แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร Have a nice day นะ Have a good day. เราอยากจะบอกว่า อากาศดีมาก วันนี้ ใส่เสื้อแขนกุด บอกเลยว่าไม่ถนัด Take a good care of yourself, everyone. Stay safe. Stay strong in our life. I miss you. I miss you all. ไม่รู้จะพูดอะไร อยากบอกว่า เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ รู้ว่าเหนื่อย I get all about everyone so hard now, and I think I love you all. Believe in your power. Take a good care of yourself. Just smile, just relax. I am okay because I love you all. I still with you everywhere, everyone. 안녕하세요. 안녕. สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ มันไม่ได้สำคัญว่าเราเป็นใครมาจากไหน มันสำคัญที่ว่า เรารักพวกคุณทุกคน ทำแต่ความดีนะ รอให้ทุกอย่างดีขึ้น